ดีทุกคนด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็ดองกันไว้นานแล้วไปต่อกันเลย ไป ศิษย์พี่ข้าจะไม่มีทางตาย และท่านก็จะไม่ตายด้วย นั่นก็เพราะ พวกเรายังมีวันพรุ่งนี้อยู่เสมอ แสงสีเหลืองสีแสง นี่มันขอบเขตลึกลับสีเหลืองระดับสีฮ่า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 เยี่ยมมาก นิกายจินกังสามารถเปิดสวรรค์และโลกได้ถึงขอบเขตลึกลับระดับสีเพื่อรับพลังงานได้ นิกายจินกังของข้าไม่ได้พบเจอผู้ที่สูงส่งกว่าขอบเขตลึกลับระดับ3ขึ้นไปเป็นเวลา50กว่าปีแล้ว ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ยินดีด้วยกับผู้อาวุโส ความรุ่งเรืองของนิกายจินกังได้มาถึงแล้ว ข้าแค่แสดงความยินดีกับนิกายจินกัง เจ้าจั่วปูฟานคงทำอะไรข้าไม่ได้ น้อย จั่วปูฟานนี่ท่านทำอะไร ข้าแสดงความยินดีกับผู้อาวุโสหวังแล้วนี่มันเกี่ยวอะไรกับท่าน ข้าแค่อารมณ์เสียแล้วเจ้ามีปัญหาอะไร ข้าไม่มี ไอ้จั่วปูฝาน เจ้าอาศัยความแข็งแกร่งมาลังแกข้า แต่แกจะภูมิใจได้อีกไม่นานนักหรอก ศิษย์ที่แสนภาคภูมิใจของแกกำลังจะตายในไม่ช้านี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเฉินเฟิงเจ้าต้องรอดกลับมาให้ได้ล่ะ เฉินเฟิง ข้าอยู่ระดับเซินเหมินแล้ว และยังปลุกสายเลือดหมีปัตตภีซึ่งเป็นหนึ่งในเทพอสูรโบราณ ตอนนี้เจ้าไม่สามารถหยุดไม่ให้ข้าฆ่านางผู้หญิงนั่นได้อีกแล้ว แต่ข้าไม่คิดงั้นนะ งั้นเจ้าก็ลองลิ้มรสมันสักเถอะ ให้ข้าได้รับรู้ถึงพลังระดับเซินเหมินของเจ้าหน่อยเถอะ ข้าบอกแล้วเจ้าไม่มีทางหยุดข้าได้ ข้าจะกลับมาพร้อมกับร่างนางผู้หญิงนั่น แล้วเจ้าก็จงมาสู้กับข้าเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความโกรธของเจ้าสักเถอะ เจ้าแน่ใจแล้วงั้นเหรอ อะไรกัน ข้าไม่มีวันปล่อยให้เจ้าไปหาเธอได้เด็ดขาด ยาละลายเลือดรสชาติไม่เลวเลย เจ้านั่นมันกินยาละลายเลือดที่ข้าให้เกาสวนไปงั้นหรือ มันจบแล้วแม้ว่ามันจะรอดไปได้ แต่แล้วมันก็จะกลายเป็นขยะอยู่ดี มันทำให้ข้าดีใจยิ่งกว่ามันตายเสียอีก <laughs> ท่านเจ้านิกายจัวศิษย์ของท่านเห็นผู้หญิงดีกว่าชีวิตของตน แม้ว่าจะไม่สามารถเอาชนะเจ้าสันซานได้ แต่ก็เพียงพอให้หนีเอาตัวรอดได้ แต่ก็คิดไม่ถึงเลยว่าจะกินยาละลายเลือดที่จะทำลายตัวเองเพียงเพราะผู้หญิง ช่างโง่เขลายิ่งนัก น่าเสียดายความสามารถของเขาจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าผู้อาวุโสหวังพูดได้ดี เฉินเฟิงทำไมเจ้าถึง นับจากนี้ไปมันจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อข้าอีกต่อไปแล้ว เฉินเฟิง เจ้ากินยาละลายเลือดลงไปจริงๆงั้นหรือ ต่อจากนี้ไปเจ้าจะไม่มีทางฝึกฝนต่อได้อีกแล้ว เจ้ารู้หรือไม่ ยาละลายเลือดจะเผาไหม้กระดูกของเจ้าจนหมด ข้ารู้ดี และข้าคิดว่ามันช่างคุ้มค่า เพียงเพื่อผู้หญิงเจ้าถึงกับยอมตัดอนาคตด้วยมือของเจ้าเอง แล้วเจ้ายังคิดว่ามันคุ้มอีกงั้นหรือเฉินเฟิง เจ้าทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ การเดินทางของผู้ชายอย่างพวกเราไม่สมควรมีผู้หญิง มันควรจะเป็นเส้นทางสู่ทะเลแห่งดวงดาวสิ ใช่ มันต้องเป็นทะเลแห่งดวงดาว แต่ข้าอยากให้ศิษย์พี่ได้เห็นวันนั้นของข้าด้วย เฉินเฟิง เจ้าถูกผู้หญิงคนหนึ่งทำให้ย่อยยับ ข้าช่างเจ็บปวดใจเหลือเกิน ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าดื้อดึงอีกต่อไปแล้ว ข้าจะเป็นคนส่งเจ้าไปเอง ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะทำได้นะ นี่มันอะไรกัน เร็วเกินไป ให้ข้าได้เห็นความสามารถของระดับเซินเหมินหน่อยเถอะ ข้าโดนสกัดไว้อย่างสมบูรณ์เลยงั้นหรือ เป็นไปได้ยังไง เจ้าสันสานอยู่ระดับเซินเหมินสีเหลืองขั้นสี่แต่ไม่มีท่าทีจะสู้กลับไปได้เลย ทำได้แค่ป้องกันเท่านั้น ไม่มีทางยาละลายเลือด ไม่น่าจะมีฤทธิ์ที่รุนแรงขนาดนี้ได้ เพราะยาละลายเลือดทำให้มันเข้าสู่ขอบเขตนั้นได้เพียงชั่วคราว แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่การเปล่งประกายครั้งสุดท้ายของมันแล้ว หลังจากนี้มันจะร่วงลงมาดั่งดาวตก เฉินเฟิง ตราบใดที่เจ้าไม่ตาย ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เจ้าสามารถฟื้นฟูรากฐานให้ได้ เจ้าสันซาน เจ้าไม่ต้องการฆ่าข้าแล้วงั้นหรือ ทำไมเจ้าถึงไม่สู้กลับล่ะ หากนี่เป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของระดับเซินเหมินแล้วล่ะก็ มันคงทำให้ข้าผิดหวังสุดๆแน่ๆ เฉินเฟิง เจ้าจะอดทนได้อีกนานแค่ไหนกัน เมื่อเลือดของเจ้าถูกเผาไหม้จนหมด เมื่อนั้นข้าจะเป็นคนฆ่าเจ้าเอง ถ้างั้นก็ต้องรอจนกว่าข้าจะหมดเรี่ยวแรงนี่แหละ แต่ตอนนี้ข้ายังรู้สึกสบายๆอยู่เลย ตายซะตายซะ ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้ศิษย์พี่ก็น่าจะปลอดภัยแล้ว ได้เวลาไปขั้นต่อไปแล้ว เฉินเฟิง ในที่สุดก็ถึงตาข้าแล้ว ตายซะเถอะ มันยังไม่จบแค่นี้หรอก เจ้าสันซาน หัวของข้านะ สุดท้ายแล้วเจ้าก็เด็ดมันไปไม่ได้ เฉินเฟิง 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 เจ้ายอมตายในหุบเหวดีกว่ายอมให้ข้าฆ่างั้นเหรอ กระโดดลงจากหน้าผา ถ้าให้พูดอีกอย่างก็คือมันตายแล้ว <laughs> ฮ่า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 ในที่สุดมันก็ตายได้สักที ลูกข้าเจ้าสามารถพักผ่อนได้อย่างสงบแล้ว เจ้าเด็กนั่นข้ามขอบเขตสู่ระดับเซินเหมินได้แล้วยังไงล่ะ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่สามารถเอาชนะเจ้าสันสานได้อยู่ดี แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จช่างน่าเสียดายจริงๆที่ต้องมาตายเช่นนี้เฉินเฟิงตายแล้ว ต่อจากเหยียนชิงอยู่ ก็เป็นศิษย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเหยียนชิงอยู่งั้นเหรอ
เจ้าสัตว์ร้ายนั่นน่ากลัวจริงๆ สามารถสร้างบาดแผลให้กับเจ้าซันซานที่อยู่ระดับเซิงเหมินได้ ถ้าให้เวลามันอีกหน่อยแล้วก็มันคงจะเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของข้าแน่ แต่ถึงยังไงสุดท้ายแล้วมันก็ตายอยู่ดี
ข้าเดาถูกเลือดมังกรกำลังเติมเต็มเลือดที่ถูกเผาไหม้ในร่างกายของข้า หากไม่มีเลือดมังกรข้าคงไม่กล้าใช้ยาละลายเลือดเม็ดนั้นแน่ แต่เลือดมังกรกำลังครอบงำข้า เพียงแค่เริ่มต้นเส้นเลือดทั่วร่างกายของข้าก็แทบจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้ว เกือบจะถึงพื้นแล้ว ฝ่ามือแห่งแสง สำเร็จทุกอย่างอยู่ในแผนของข้า ต่อไปก็แค่ผสานเข้ากับเลือดมังกรเท่านั้น ข้าก็จะ <coughs> นี่มันเกล็ดมังกร เกิดอะไรขึ้น มันกำลังจะเปลี่ยนข้าให้กลายเป็นมังกรอย่างนั้นเหรอ มันเจ็บ ข้ากำลังหมดสติ พลังของเลือดมังกรมันอยู่เหนือจินตนาการของข้ามากกว่าที่ข้าคิดไว้เสียอีก
เฉินเฟิง เฉินเฟิง
ทำไมข้าเหมือนได้ยินเสียงของศิษย์พี่ หรือว่าข้าฟังผิดไปนะ ข้าตายแล้วงั้นเหรอ ที่นี่มันอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มังกร มังกรจริงๆ นี่มันต้องการจะทำอะไร นี่มันคือ ลมหายใจมังกร ข้ากำลังกลายเป็นมังกร มันเจ็บเหลือเกิน ข้ารู้สึกกระหาย เลือด ข้าต้องการเลือด
เจ้าต้องการเลือดใช่ไหม ข้าจะมอบมันให้เจ้าเอง
เฮ้อ
ดื่มซะสิ
นี่มันเลือด ข้าต้องการเลือด เลือด ข้าต้องการมากกว่านี้
ศิษย์น้อง นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าขออะไรบางอย่างจากข้า ไม่ต้องกังวล ค่อยๆดื่มไปนะ เอาไปตราบที่เจ้าต้องการเลย ข้าขอเพียงแค่ศิษย์น้องข้าขอเพียงแค่เจ้ามีชีวิตรอดต่อไป ตราบใดที่ข้ามีเชิญเจ้าเอาไปตามที่เจ้าต้องการเลยนี่คือสิ่งที่ข้าสามารถทำเพื่อเจ้าได้และข้าจะทำให้ดีที่สุด
เอ๊ะ ข้ายังไม่ตายงั้นหรือ และยังได้เลือดมังกรเสริมร่างกายอีกด้วย พูดไปแล้วมันก็อันตรายจริงๆหากไม่ได้เติมเต็มเลือดเข้าไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ ข้าคงจะ ไม่สินี่มันไม่ถูกต้อง เลือดพวกนี้มาจากไหนกัน
ศิษย์น้องเจ้าฟื้นขึ้นมาแล้ว
ศิษย์พี่ ศิษย์พี่ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะแล้วท่านเป็นอะไรไป
ข้าไม่ได้เป็นอะไร
ศิษย์พี่ข้อมือของท่าน เลือดที่ข้าดื่มลงไปมันเป็นเลือดของศิษย์พี่ทั้งหมดเลยงั้นเหรอ
ศิษย์น้องไม่ต้องรู้สึกผิดไปหรอก เพื่อเจ้าแล้วข้าเต็มใจ
ศิษย์พี่ข้าเป็นคนบอกเองว่าจะปกป้องท่าน แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นท่านที่ปกป้องข้า
ข้าเป็นศิษย์พี่นะศิษย์พี่ต้องปกป้องศิษย์น้องสิ ตราบใดที่เจ้าสามารถรอดไปได้ข้าเต็มใจที่จะตาย
ศิษย์พี่ ท่านต้องไม่ตายพวกเราต้องไม่มีใครตายข้าสามารถช่วยท่านได้ข้าต้องช่วยท่านให้ได้ อยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ที่ไหน ไม่ใช่อันนี้นี่ก็ไม่ใช่ ข้าเจอมันแล้ว สมราชาสามารถบำรุงกล้ามเนื้อและกระดูกได้ ศิษย์พี่ข้าต้องรักษาท่านให้ได้ มันได้ผล ศิษย์พี่ท่านจะต้องหายดีในไม่ช้าแน่นอน ชีพจรกลับมาปกติแล้ว ต้องพักสักวันสองวันก่อนก็น่าจะกลับมาฟื้นตัวปกติแล้ว ศิษย์พี่ข้าขอขอบคุณ นอนหลับให้เต็มอิ่มได้เลย อสูรโฮเทียนทั้งเก้าจระเข้ยูนิคอร์น มันคงถูกสมุนไพรพวกนี้ดึงดูดมาสินะ ขอโทษทีสมุนไพรพวกนี้เป็นของศิษย์พี่ข้าให้พวกแกไม่ได้หรอก ว้า เฮ้พวกแกโกรธงั้นหรือ งั้นมาให้ข้าทดสอบความแข็งแกร่งทางกายภาพของข้าหลังจากได้รับเลือดมังกรหน่อยเถอะ สำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้สามารถไปกดติดตามได้ที่เพจผู้แปลขยันแปลตามอารมณ์นะครับสำหรับตอนนี้จบไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ